สวัสดีครับผม Krunat Graphics นะครับจากช่อง Krunat Graphics เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับมีผู้สอบถามเข้ามาหลายท่านนะครับ ก็เลยอยากมาแนะนำเกี่ยวกับ Spatial Metaverse นะครับที่มีการอัปเดตนะครับเรื่องของ การ Subscription นะครับ ห้องที่เราเคยแชร์นะครับ จะยังแชร์ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ แบบฟรีกับแบบ Subscription นะครับ มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ มาดูกันครับ อันดับแรกนะครับ เวลาที่เราจะแชร์ห้องของเรานะครับ เวลาเราจะกด copy link นะครับไปนะครับ ก็จะขึ้นให้เรา subscription นะครับ แต่นะครับเรายังสามารถนะครับ ส่งเป็นแบบเมล private นะครับ เอาลิงก์นี้ไปส่งเป็นแบบเมลได้สามเมลนะครับสมมุติใครจะทำห้องประเมินหรือว่า ส่งให้อาจารย์ก็ยังส่งได้นะครับ เหมือนเดิมเข้ามาได้เข้ามาดูได้นะครับ หรืออาจจะเลือก Present โดยใช้ เครื่องของเราเป็นหลัก ฉายภาพออกไปก็ได้นะครับ ทีนี้แบบฟรีนะครับที่ยังใช้ได้อยู่ก็คือ เขาจะให้เราสร้างห้องนะครับ ก็คือใช้โมเดลของเขาเนี่ยได้ สามห้องนะครับ ใช้เครื่องมือแบบไม่จำกัดเลยนะครับ อัปโหลดข้อมูลเข้าไปได้ ห้าร้อย เมกะไบต์นะครับ แล้วก็เครื่องมือพื้นฐานนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่เคยแชร์ห้องไว้แล้วนะครับ ก็คือหมายความว่าเคยสร้างไว้แล้วนะครับ ยังดูได้หรือเปล่าคำตอบก็คือ ยังเข้าไปดูได้เหมือนเดิมนะครับ ยังเข้าไปดูได้เหมือนเดิม เมลนี้จะไม่ได้ subscription นะครับ ผมจะกดเข้าไปดูห้องที่เคยแปะเอาไว้ในเว็บไซต์โรงเรียนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ว่าจะยังดูได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้บางท่านก็จะอาจจะเลือกเป็นการสมัครหนึ่งเดือน แล้วก็ อัปโหลดออกมาหรือว่าแชร์ออกมา ก่อนได้นะครับ หลังจากนั้นก็ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานจริงๆ เราอาจจะยกเลิกหรือว่า ถ้าเราชอบเราก็เล่นต่อได้ครับ อ่านี่นะครับ ยังเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ นี่จะเห็นว่า ตัวผมเป็นตัว host นะครับ แล้วก็ อีกเมลหนึ่งที่เข้ามาใหม่ก็เข้ามาดูได้นะครับ ลิงก์ที่เราเคยแชร์ มันก็ยังดูได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ นี่ นะครับ อ๋อแล้วก็ตัวหนังสือภาษาไทยนะครับเขาเอาออกไปจากโน้ตนะครับ โน้ตจะเป็นแค่ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเขาก็จะปรับให้มันดูง่ายขึ้น แต่ก่อนมันจะเป็นแผ่นสีเหลืองอันใหญ่มากนะครับ นี้ก็ดูง่ายขึ้น ครับ แล้วก็เรื่องของโน้ตภาษาไทยที่ใคร คิดว่าตัวเอง จำเป็นต้องใช้โน้ตนะครับ เป็นป้ายบอกนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไป ตกแต่งอาจจะใน Photoshop หรือว่าใน Canva ก่อน แล้วค่อยเอามาแปะเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ จะดีกว่านะครับ สวยกว่าด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูแบบฟรี เทียบกับแบบ subscription นะครับ แบบสมัคร plus นะครับ แตกต่างยังไงครับ ถ้าเป็นแบบ Plus นะครับ เวลาที่เราสมัครนะครับ ก็จะตรงโปรไฟล์ของเราก็จะขึ้นเป็นคำว่า plus ตรงนี้นะครับ เราจะสามารถ ทำหลายๆอย่างได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างห้องใหม่ สร้างสักกี่ห้องก็ได้นะครับ Unlimited เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ จะแชร์ ไปแบบสาธารณะ ก็ได้นะครับนี่แชร์แบบสาธารณะก็ได้นะครับ แชร์แบบ go live หรือว่าออนไลน์ก็ได้นะครับ จะเป็นเหมือนกับการไลฟ์สดนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะปรากฏขึ้นไปอยู่บนหน้าฟีดของเว็บไซต์นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจของ Metaverse นะครับ ทุกวันนี้นะครับเขามีเอกชนหรือว่าบริษัทต่างๆนะครับ เข้ามาเล่น เยอะมากๆครับ เหมือนเป็นโลกของเกมออนไลน์ไปแล้วครับตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นพวกการแข่งรถอะไรพวกนี้นี่ครับ เวลาเรา go live มาจะไปอยู่ในหน้าฟีดตรงนี้ครับ เหมือนเข้าไปเล่นเกมฟรีครับ อันนี้ก็คือเวลาเข้าไปเล่นเอา เมลที่ไม่ได้ subscription ก็เข้าไปเล่นได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูนะ เครื่องมือพื้นฐานก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ยังอยู่เหมือนเดิม กด shift แล้วก็กด ตัว W ไปข้างหน้ามันก็จะวิ่งได้ เวลาจะหมุนนะครับ กดที่ ลูกศรของเราได้นะครับ กดกระโดดได้สองครั้งนะครับ ห้องนี้รู้สึกว่ากำลังจะสร้างใหม่ๆอยู่นะครับ ก็น่าจะกำลังพัฒนาอยู่ครับ มีหลายห้องนะครับที่เจ๋งๆเข้ามาเพียบช่วงนี้ ตัวเจ๋งๆตัวดังๆก็เข้ามาเยอะนะครับ นี้ทางนี้ต้องขอบคุณ Spatial Metaverse ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่จะใช้เป็นห้องประเมิน การการสอนการประเมิน หรือว่าสำหรับคุณครูนะครับ ก็สามารถใช้เมลของตัวเองนะครับ แล้วก็ยกเป็นเครื่องหลักนะครับ ให้ คณะกรรมการเลื่อนดูได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมาอัปเดตเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้า มีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้แนะนำอะไรนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ